สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเริ่มต้นวันคริสต์มาสของเราด้วยการที่เรากำลังเดินทางมา ตรวจโควิด วันนี้เราก็จะมาตรวจเพื่อความสบายใจของตัวเอง เพราะว่ามีคนรู้จักของคนรู้จักของคนรู้จักที่ห่างๆเขาติดนะคะ แต่ว่านั่นแหละ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง อ่ะ ไปกัน นี่ free testing นะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้านะคะกำลังรอต่อแถวเข้าไปตรวจข้างใน ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันดูเหนื่อยล้า ฉันเหมือนคนยังไม่อาบน้ำ ซึ่งก็คือความจริงเราก็ยังไม่อาบน้ำ เราก็ดูกระเบอะกระบะเตอะตะมาก
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I
เราออกมาแล้วนะคะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว What did you, What did you say?
Huh?
How you gonna have that such old mask? I, I, I should have told you threw that away a long time ago. When I saw it was like fuzzing up, I was like,
<laughs> That's a weird mask.
yeah, we already spent fifteen dollars on a mask anyways, might as well.
Yeah. อันนี้คือหน้ากากใหม่นะคะ เพราะว่าหน้ากากอันเก่าที่ใส่มา เอิ่ม <laughs> พยาบาลเขาบอกว่าหน้ากากมันเก่ามากเลย เดี๋ยวฉันเอาหน้ากากใหม่ให้นะ โคตรอายเลย You know how I feel? I'm like shit. <laughs> ไปต่อนะคะ หลังจากที่เราตรวจโควิดเสร็จแล้ว วันนี้ก็คือวันคริสต์มาสของเรานะคะ เฮ้อ ยังไงก็ทุกคน Merry Christmas!
Happy holidays.
Happy holidays. I'm hungry now. I gotta eat. You hungry, baby? Babe?
No.
I'm hungry. I need to eat. สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เมย์ได้อัดคลิปไปตรวจโควิดนะคะวันที่ ยี่สิบห้า ผลออกมาวันวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นี่แหละนะคะ ก็คือไม่ติด แต่คราวนี้แฟนเมย์ติดที่ไปตรวจวันเดียวกัน แล้วก็แฮงเอาท์กันหลังจากวันนั้นนะคะ แล้วเมื่อวานวันอังคารเมย์ก็เลยไปตรวจอีกรอบหนึ่ง และวันนี้เช้าวันนี้วันพุธตอนนี้ประมาณสิบโมงนะคะ ก็คือเมย์ติด สรุปก็คือติดนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะถ่ายคลิปติดตามอาการนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเช้านี้อุณหภูมิเท่าไหร่เก้าสิบแปดจุดสี่นะคะ <coughs> ก็ไม่สูงมาก ตอนนี้อาการเป็นยังไงก็มีท้องเสีย แล้วก็คอแห้งเจ็บคอค่ะ โควิด day one
เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิของวันนี้นะคะ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ยังปกติอยู่
Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Your blood pressure is systolic pressure one hundred and
ร้อยสองกับเจ็ดสิบสามนะคะ ก็ systolic ก็ถือว่าต่ำอยู่เพราะว่าร้อยสองแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ก็ต่ำของเกณฑ์ปกติ แต่ก็ไม่เป็นไร <coughs> เช้าวันที่สอง <coughs> ตื่นมาวันนี้ก็เจ็บคอมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยมีเสียง เหมือนมันพูดออกมาแล้วมันก็จะเจ็บมากขึ้นนะคะ ก็อาการอื่นๆก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็แค่เหมือนเดิม ก็มี running nose บ้าง แล้วก็ ก็เจ็บคอแหละหลักๆเลย แล้วก็จิตใจก็ดี <laughs> โทรศัพท์เยอะแยะไปหมดเลย ที่บ้านโทรมานะคะ ว่าสู้ๆนะ เดี๋ยวมันจะผ่านไป แล้วมันก็จะหายไป ซึ่งก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เหมือนเป็นไข้หวัดที่จะเจ็บคอมากๆแค่นี้ อืม โควิด day two day three สดชื่นสดใส แต่ว่าเสียงแหบนิดหน่อย ใกล้หายแล้วแหละ รู้สึกว่าใกล้หายแล้ว วันนี้มีกล้วย วัดอุณหภูมิ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเหมือนเดิม
Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Thank you. Your blood pressure is seventy millimeter of mercury pillar. Your pulse is seventy-four beats per minute. Measuring result is normal. Thank you. Wish you a good health.
ดีค่ะ วันที่สี่ ตื่นมาก็ปกติดีทุกอย่าง เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
Thank you. Your blood pressure is systolic pressure one hundred and twenty millimeter
ร้อยยี่สิบเจ็ดสิบสี่ ปกติมาก
Pressure seventy.
สวัสดีค่ะทุกคนวันที่ห้านะคะ เอาจริงวันนี้เมย์ก็รู้สึกว่าหายแล้วแหละ วัดอุณหภูมิเลยรีบๆ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ดีอยู่ วันนี้มีเครื่องเล่นใหม่ ก็คือมีที่วัดออกซิเจน ห้องมันก็จะ ห้องเนี่ยมันก็จะรกขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าทั้งของกินของอะไร นึกภาพเวลาเราอยู่โรงพยาบาล แล้วก็มีของมาเต็มไปหมดเลย ออกซิเจนอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็มาวัดความดัน
Please, please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Pressure one hundred
ร้อยสองห้าสิบเจ็ด
Result is normal. Thank you.
ร้อยสองกับห้าสิบเจ็ดค่อนข้างจะต่ำนะคะวันนี้ เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไร วันที่หกนะคะ เก้าสิบแปดจุดสอง วันนี้รู้สึกว่าหายแล้วมีแค่เจ็บคอ
Attention please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Systolic pressure one hundred and six millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure seventy-three millimeter of mercury pillar.
ร้อยหกเจ็ดสาม
eighty-five beats per minute. Measuring result
Normal.
Thank you. Wish
ความดันปกติ อุณหภูมิปกติ ออกซิเจนนะคะ เก้าสิบเก้า วันนี้ปกติมากๆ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  ก็คิดว่าน่าจะหายแล้วแหละ วันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดวันนี้รู้สึกเฉยๆ ตอนนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ปกติ ก็เดี๋ยวมาดูความ
Average blood pressure.
ร้อยห้าแปดสิบ
Thank you.
สี่
Your blood pressure is systolic pressure one hundred and five
แปดสิบ ก็คือปกติ
millimeter of mercury pillar.
ออกซิเจน แปดสิบแปด ก็ปกติละมั้ง เพราะว่าออกซิเจนปกติก็ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้ก็ปกติรู้สึกกินข้าว หิวข้าว รู้สึกอยากกินข้าว เสียงก็ยังแหบอยู่เหมือนเดิม ไอบ้างนิดหน่อยแค่ตอนตื่นมา นอกนั้นก็คือปกติ ใช่ค่ะ Day seven สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่แปดนะคะ อาการปกติ เสียงแหบแห้งนิดหน่อย แต่ก็ไม่เท่าวันแรกๆหรอก เก้าสิบแปดจุดหก ปกตินะคะ
Silent and relax. Keep the cuff at heart level. Thank you. Your blood pressure is systolic pressure one hundred and seventeen millimeter of mercury pillar.
ร้อยสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด ปกตินะคะ ออกซิเจน วันนี้ก็รู้สึกปกติดีค่ะ อีกไม่กี่วันก็ไปตรวจได้ละ สิบวันไปตรวจอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่ายังเป็นอยู่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ปกติ ออกซิเจน ถ้าเกิดว่ายังเป็นอยู่ก็กลับมาควอรันทีนอีก สี่ วัน แล้วไปตรวจอีก สี่ วัน ก็จะเป็น สิบสี่ วัน แล้วก็ถ้ายังไม่หายก็ ควอรันทีนอีกเรื่อยๆ ขอให้หายสาธุ เบื่อแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเบื่อมากๆ เบื่อสุดๆ อยากออกไปข้างนอก ตอนนี้เหมือน นกน้อย ในกรง เอ้ย นั่นแหละค่ะ Day แปด วันที่เก้า พรุ่งนี้ถึงคิวไปตรวจแล้วนะคะทุกคน น่าจะหายแล้วแหละ ตึงตึง เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ปกติ พรุ่งนี้ไปตรวจ วันนี้ก็ไม่มีอาการอะไรเลย นอกจากคอแห้ง ไอนิดหน่อย น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศ เพราะว่ามันก็หนาวหนาว
And relax. Keep the cuff at heart level.
น่าจะทุกอย่างปกติ นี่ วันนี้สั่ง DoorDash ราเมน สั่งทุกวัน ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำบริการขนส่งอาหาร เพราะว่าไปไหนไม่ได้เนาะ เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม
Pressure one hundred
เจ็ดสิบห้า
thirty
มันสูงไหมเนี่ย
millimeter of mercury. Blood pressure is high. Thank you.
อ้าว
A good health.
วันนี้ความดัน ร้อยสามสิบสาม กับ ร้อยห้า หัวใจเต้น เจ็ดสิบห้า เอ้ย ร้อยสามสิบสาม กับ ร้อยสอง หัวใจเต้น เจ็ดสิบห้า วันนี้ความดันสูงนะคะ ทำไมวะ วันนี้ความดันสูง ทำไมความดันสูง คิดว่าหายแล้วนะ ออกซิเจน เก้าสิบเก้า นะคะ ก็ยังปกติอยู่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ก็คืออัตราที่ปกติ คิดว่านะ ไม่คิดว่า แต่วันนี้ความดันสูง ทำไมวันนี้ความดันสูง <coughs> คอแหบคอแห้งนะคะ เดี๋ยวเมย์จะไปกินข้าวแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตรวจ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ คือวันที่เราจะไปตรวจ เดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันก็น่าจะรู้แหละว่าติดหรือไม่ติด ว่ายังติดอยู่หรือไม่ติดแล้ว เย้คนตอนนี้นะคะ เมย์หายแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์ test อ่าเป็นลบแล้วนะคะ แล้วก็คือ หายมาแบบว่าแค่กักตัวนะคะ ทั้งหมดที่เมย์กักตัวไปเนี่ย มันคือประมาณ สิบเอ็ด วัน แต่ว่าถ้ารวมๆ process ทั้งหมดอะก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันนะคะ ก็คือเอ่อสองวันที่รอผลตรวจก็ก็กักตัว แล้วก็กักตัวจริงๆก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง วันก็คือ สิบสี่ วันนั่นแหละ แล้วก็หายไปเลยนะคะ การรักษาตัวเมย์รักษาตัวยังไง ก็เขาบอกว่าให้กินน้ำร้อนนะคะ แล้วก็กินยาตามอาการ เมย์ไม่ได้ไปโรงแรมเนาะ เมย์ก็ เออไม่เมย์ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเนาะ เมย์ก็อยู่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเหมือนถ้าเราปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัว ถ้าเรา ปวดแล้วก็กินยาแก้อันนั้นอะคือสำหรับเมย์คือเรียกว่าอาการแบบไม่สาหัสเนาะ อาการแบบปกติ ถ้าเกิดว่าอาการแบบรุนแรงอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ไปอยู่โรงพยาบาล แต่ว่าคนมันติดเชื้อเยอะมากนะคะ ทุกคน มันไม่สามารถที่จะรองรับทุกคนที่โรงพยาบาลได้ ก็คือเฉพาะคนที่มีอาการแบบ รุนแรง อย่างเมย์ก็คืออาการไม่รุนแรงแค่เหมือนเป็นไข้ปกติอะทุกคน มันจะปวดตัวปวดหลัง แล้วมันก็จะเหมือนมีช่วงแรกๆเมย์จะมีน้ำมูกนิดหน่อยก่อนที่เมย์จะเริ่มอัดอะเนาะ แต่ว่ามันก็ ก็ไม่นั่นอะมันมันไม่นับมั้งเมย์คิดว่า แต่ว่าอีที่แบบเจ็บคอ คอแห้งอะไรเงี้ยเป็นนะคะ คอแห้ง วันแรกๆก็คือจะมีท้องเสียด้วยนิดหน่อย แล้วก็จะมีอ่า ไอ ไอแค่ตอนเช้าที่ตื่นมาแหละ แต่ว่าคือส่วนตัวเมย์เนี่ยคือเมย์ไม่กินยา เมย์เป็นคนไม่ชอบกินยาเม็ดเนาะ เมย์ก็เลยไม่กินยา แต่ว่าเมย์มีไว้นะคะ เมย์มีอ่า Advil กับอ่าไอบูโปรเฟนนะคะ มันก็คือไทลานอลบ้านเรานี่แหละ คือถ้าปวดหัวปวดอะไรเงี้ยก็ก็กินแก้ยาแก้ปวดทั่วไป แต่ว่า เมย์ไม่ได้กินอะไรเลย ก็คือหายแล้วโดยที่ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ก็คือแค่กักตัวเฉยๆ เขาบอกว่าเชื้อเนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายเราเนาะ ถ้าเราไม่เป็นหนัก มันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันก็จะหายไปเอง โดยที่เราถ้าเราไม่ไปแพร่ให้คนอื่น มันเหมือนเราเป็นหวัดอะ อืม นี่เมย์กำลังจะไล่ไทม์ไลน์นะว่าเมย์ไปติดมายังไง เมย์ติดจากแฟนเมย์นะคะ แฟนเมย์เขาติดมาวัน คือวันคริสต์มาสอะเมย์ไปเจอกับแฟนเมย์เนาะ แล้วเราไปตรวจกันวันนั้น พอไปตรวจกันปุ๊บผลออกมาว่าเมย์ไม่เป็น แต่ว่าแฟนเมย์เป็น ก็คือก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เจอกันนะเนาะ เรามาเจอกันวันที่เราไปตรวจนี่แหละ ก็คือ ตอนที่เราไปตรวจอะเมย์ยังไม่เป็น แต่คราวนี้พอเราไปตรวจเสร็จแล้วเราก็ไป hang out กัน เมย์กับแฟนเมย์ก็ไปเอ่อไปนู่นไปนี่ด้วยกันใช่ไหมล่ะ แล้วก็น่าจะติดจากตรงนั้นแหละ ติดจากตอนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันนั่นแหละ แล้วคราวนี้ พอเมย์รู้ว่าแฟนเมย์ติดผลออก เมย์ก็เลยอ้าว เรา hang out กัน เมย์ก็เลยไปตรวจนะคะ พอเมย์ไปตรวจปุ๊บก็ แจ็คพอตแตกติดเหมือนกันนะคะ สรุปก็คือเมย์กับแฟนเมย์ติดทั้งสองคน แต่ว่าเราก็เหมือนกันก็คือไม่ได้มีอาการหนักอะไรก็มีแค่ไอแล้วก็คอแห้งอะไรเงี้ย ปวดเนื้อปวดตัวนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้กินยาอะไรเป็นพิเศษก็แค่รักษาตามอาการแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แต่ว่าที่สำคัญคือกินน้ำร้อนเนาะเพราะว่าตัวคอเราเนี่ยมันจะแห้งมากเหมือนตัวเชื้อมันเป็นตัวเชื้อโรคอะมั้งก็พยายามกินน้ำร้อนน้ำอุ่นชา อะไรก็ว่าไป ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แค่นั้นแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ยังไงก็ ขอบคุณนะคะที่ดูรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะคะ มันติดง่ายมากคือ ไม่รู้เลยว่าไปติดมายังไง แฟนเมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาไปติดมาจากตรงไหน เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่า ระมัดระวังมากอะ่ะ ไม่ค่อยจะ ทำอะไรที่มันเสี่ยงอะเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ติดมาแล้วก็ระวังตัวนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็ subscribe ช่องเมย์ให้ด้วยนะคะ Bye. Thank you so much for watching. Make sure you guys subscribe my channel and give me a thumbs up. We'll see you next video. Make sure you wash your hand. ล้างมือบ่อยๆนะคะ Bye bye. Thank you.